กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ ลูกเรียนมาหลายข้อในปฏิจจสมุปบาทแล้ว แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่า ตัณหาเลยเจ้าค่ะ มันใช่แค่ความอยากหรือเปล่า หรือมีความลึกกว่านั้น
ดีมากโยม ที่มีจิตแสวงหาความเข้าใจให้ลึกซึ้ง ตัณหานั้นคือ ความอยาก ความทะยาน ความกระหาย ไม่ใช่แค่ทางเพศหรือวัตถุอย่างเดียว แต่เป็นความยึดติดในอารมณ์ต่างๆ ที่เกิดจากเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนา จึงมีตัณหา ตัณหามีกี่อย่าง ในพระไตรปิฎก ตัณหามีสามประเภท เรียกว่า ตัณหาสามหรือติโลภะ กามตัณหา อยากเสพสุขทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ภวตัณหา อยากเป็นนั่นเป็นนี่ อยากมีสถานะ วิภวตัณหา อยากไม่เป็น อยากหนี อยากดับ อยากสูญ
อุปมา ตัณหาเหมือนอะไรเจ้าคะ
โยมลองนึกถึงคนกระหายน้ำในวันที่แดดร้อนจัด เห็นน้ำเย็นๆก็อยากจะดื่ม นั่นคือ กามตัณหา อยากให้ตัวเองเป็นคนรวย คนเก่ง คนมีบารมี นั่นคือภวตัณหา เจอความทุกข์แล้วอยากหนี อยากให้ชีวิตจบจบไป นั่นคือ วิภวตัณหา ตัณหาเหมือนไฟ ถ้าใช้ผิด มันเผาทุกสิ่ง แต่ถ้ารู้เท่าทัน มันดับไฟนั้นได้ด้วยปัญญา
ตัวอย่างในชีวิตประจำวันเจ้าค่ะหลวงพ่อคะ ตัณหาในชีวิตประจำวันปรากฏยังไงเจ้าคะ
โอ้ มีตลอดเวลาเลยโยม เพียงแต่เราไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง เห็นเค้กแล้วอยากกิน ทั้งที่ไม่ได้หิว นั่นคือ กามตัณหา เห็นคนอื่นมีรถใหม่ แล้วเราอยากมีบ้าง นั่นคือภวตัณหา รู้สึกว่าชีวิตไร้ค่า อยากหายไปจากโลก นั่นคือ วิภวตัณหา ตัณหาในสายโซ่แห่งปฏิจจสมุปบาท โยมอย่าลืมว่า ตัณหาเป็นจุดสำคัญมากในวงจรนี้ ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทาน ภพ ชาติ ชรา มรณะ ถ้าเรามีเวทนาแล้ว เผลออยากก็กลายเป็นตัณหา และพออยากมากๆ ก็เกิดการยึด เรียกว่า อุปาทาน พอเกิดอุปาทาน ก็เกิดภพ คือการสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา ทั้งในใจและในภพชาติ อุปไมยตัณหาเหมือนแม่น้ำไม่มีฝั่ง ไม่มีวันเต็ม ตักน้ำใส่โอ่งเท่าไรก็ยังรู้สึกไม่พอ เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนรถ เปลี่ยนคนรัก แต่ใจก็ยังรู้สึกยังไม่ใช่อยู่เรื่อยๆไป แต่ถ้าเรารู้ว่าความไม่พอคือกลลวงของตัณหา เราจะเริ่มวางมันลงได้ และเห็นความสุขที่แท้จริง
ตัณหาในการภาวนามีผลอย่างไรบ้างเจ้าคะ
มีมากทีเดียวโยม บางคนอยากได้มรรคผลไว อยากรู้เห็นไว บางคนเบื่อความปวด อยากให้มันหาย ทั้งหมดนั่นก็คือ ตัณหาในรูปของการปฏิบัติธรรม ซึ่งดูเหมือนดี แต่ถ้ามีตัณหาแฝงอยู่ ใจก็จะดิ้นไม่อยู่กับปัจจุบัน
วิธีคลี่คลายตัณหา
จะคลี่คลายตัณหาต้องอาศัย สติ รู้ทันทุกครั้งที่ใจเริ่มอยาก สัมปชัญญะพิจารณาให้เห็นว่า เวทนาเป็นแค่สิ่งชั่วคราว โยนิโสมนสิการ คิดยังแยบขายว่า สิ่งที่อยากได้มันเที่ยงไหม ปัญญา เข้าใจความเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา
ขอสรุปธรรมเจ้าค่ะ
ตัณหาไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่ให้เราเรียนรู้การปล่อยวาง ตัณหายังมีอยู่ตราบใดที่ใจยังไม่เห็นว่าทุกอย่างเกิดแล้วดับ เมื่อใดที่รู้ตามจริง เมื่อนั้นตัณหาก็หมดแรง
ขอพระคุณหลวงพ่อเจ้าค่ะ วันนี้ลูกไม่เพียงแต่เข้าใจตัณหา แต่เริ่มมองเห็นมันในใจตัวเอง ทั้งแบบชัดๆ และแบบที่แอบซ่อนอยู่
สาธุโยม เห็นตัณหานั่นแหละ คือก้าวแรกของการหลุดพ้น ขอให้โยมมีกำลังใจ และเดินทางสู่ธรรมต่อไปอย่างมั่นคง